สวัสดีค่ะ ตอนนี้ รู้วิธีที่จะ เก็บผักชีลาวไว้ใส่แกง เหมือนกับแกงใบขี้เหล็กนะคะ หน้าหนาว ได้แล้วก็คือ เอาไปอบในเตาอบ อบให้ให้กรอบแบบนี้ค่ะ กลิ่นผักชีก็ยังมีอยู่ นี่ เยอะนะเนี่ยค่ะ เยอะ แต่พออบแล้วเขาก็ได้นิดเดียว นี่ เอาไว้ใส่แกงขี้เหล็ก เก็บใบผักกาดหอมป่า แล้วก็ ใส่ใบผักชีอบเนี่ย ผักชีลาวอบแห้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป มันก็จะเป็นกลิ่นแกงขี้เหล็ก <laughs> ช่วงนี้โทรศัพท์มีปัญหา มีปัญหาทั้งทั้งหมดทั้งทั้งสามเครื่องค่ะ คือหน่วยความจำเต็ม พอหน่วยความจำเต็มเนี่ย ต่อให้ ต่อให้ ลบวิดีโอออกไปมากแค่ไหนก็ตาม มันยังจำอยู่เลยค่ะ นี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องขยำให้ละเอียด ถ้ามีโหลใหญ่ใส่โหลเข้าไปได้เลยนะเนี่ยค่ะ ยังมีกลิ่น ยังยังมีกลิ่นหอม ของผักชีลาวอยู่เลย รู้วิธีแล้ว แต่ จะให้ชัวร์ก็คือลองแกงค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วใบผักกาดหอมป่า เนี่ยหอมหอมตอนที่อบค่ะ กลิ่นมันออกไปข้างนอก กลิ่นเป็นผักชีลาวเลย <laughs> เหมือนใบสน ถ้าหากถ้าหากเวลาแกง ไม่รู้จะเอาใบ ยังมีค่ะ ยังมีใบเขี้ยวสิงโต ว่างๆจะไปเก็บมาแกงแล้วก็ใส่ ที่เก็บมาครั้งนั้นน่ะ มันไม่มีเวลา ไม่มีเวลาแกง นี่ นี่ค่ะ อืม หอม นี่ได้ขนาดเนี้ย ไม่ขยำละ แต่ลองชิมดูแล้วมันจะมีรสขม เพราะผักชีลาวอ่ะ มันจะขมหน่อยๆนะคะ ใส่ถาดนี้นี่นะคะ นี่ถาดหนึ่ง แล้วก็ ถาดใหญ่เนี่ย ใส่ไปในโหลได้แค่เนี้ย เนี่ย โอ้ยมองไม่เห็นแล้วค่ะ ใส่ไปในโหลได้ ได้นิดเดียว เดี๋ยวก็จะใส่นี่ไปในโหลอีก ลองทำดูนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินแกงขี้เหล็กใส่ผักชีลาว หรือว่าแกงอ่อมใส่ผักชีลาวค่ะ ใช้แทนกันได้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ